สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม วันนี้เดินทางมาไกลพี่น้องเนาะ อยู่ตีนภูเนาะ มาติดตามแนวทางของปู่ชูครับผมเนาะ ปู่เป็นเลขนั่งเอาพี่น้อง นั่งขอผีนำภูมิผีตายโหง นำเลขเชือกนำหยังนี่แหละเนาะ ว่าตานั่งบ่มีพลาดเนาะ เอางวดนี้เดินทางมาไกลพี่น้องเนาะ มาตามให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังครับผมเนาะ สำหรับแนวทางปู่ชูเนาะ งวดนี้จะเป็นตัวใด เม็ดเดียวแข็งๆ ครับ รอติดตามไปพร้อมกันครับ ครับผม
ตามถึงที่ของปู่
บ่
เนาะ งวดที่ผ่านมาได้ยินว่าโตเดียวเม็ดเดียว แดงจึ่งขึ่งว่าซั่น
โอ้
เอางวดที่แล้วไปได้มาจากไสปู่ คือว่าแดงจึ่งขึ่งมา
ไปได้มาบ้านหนองบัวคำแสนน่ะ
เป็นนั่งเอาบ่ปู่
ไปนั่งเอาไปขอเอา
เลขนั่งเอานำภูมิผีบ่
แม่น มีหม่องใดเก่งๆ อยากไป
โอ้ หม่องไหนคักๆ หม่องไหนที่ว่าเฮี้ยนสุด
ๆ แม่น คันหม่องบ่เฮี้ยนมัน
มันบ่แห้งบ่
มันปู่ ตัว
มันตัว
เสียกผูกคอตายหม่องหนึ่ง
โอ้
ขอเอาบ่เสียก เอาค้อนมัน
เออ หม่องไหนเฮี้ยนๆ อยากเจอมันบ่ปู่
อยากเจอ ไปมานี่ฮอดประเทศไทยล่ะ
ป๊าด ทั่วประเทศแล้ว
ทั่วเลย
ไปหาจังซี่โดยเฉพาะ
หาเรียนมาโดยเฉพาะอีกต่างหาก
โอ้ หม่องไหนผูกคอตาย หม่องไหนหม่องค้อน หม่องไหนเป็นต้นไม้ต้นไร
แม่น
เอาจังซี่แม่นบ่ปู่
เอาจังซี่ เกิดมา
บ่มีฝัน
บ่มีฝัน ฝันบ่เป็น
บ่มีฝัน มีแต่ว่าไปขอเอา
แม่น
นำภูมิ
ภูมิเก่งๆ นะ
ภูมิเก่งๆ ภูมิแข็ง
ๆ คันหม่องใดเก่งๆ แข็งนี่บอกปู่เลยบ่ปู่
เออ
บอกเลย
ไปถึงที่
ไปถึงที่
แสวงหาโดยตรงแม่นบ่ปู่
แสวงหาโดยตรง
โอ้ ครับผม
FC ตัวไหนนี่ ครับผม
เอาเนาะ เอามื้อนี้ตามมาไกลพี่น้องเนาะ
ครับ
ตามมาไกล
ได้ยินชื่อได้ยินนั่นแหละตาม
จุด
โอ้ ส่วนที่เห็นเนาะ ซอกแซกเนาะ ปู่เข้ามานี่
อยู่ในถ้ำในภูพี่น้องเอ้ย นำหาจนพ้อเนาะ ตัวแดงนี่คือว่าที่ปู่ว่าหันติ
งวดแดงถือสองใบอยู่
เออ
หาบ่ได้
โอ้
มันเอาดังบ่ปู่หรือว่าตัวใดปู่ได้แดงที่ครึ่งนี่
32 นั่นน่ะ
โอ้
โอ้
32
ตัวเดียวเลยบ่ปู่
ตัวเดียว
ป๊าด เอาอยู่ไสปู่ เอาอยู่ไส
นี่หม่องไปเอามางวดนี่ล่ะ
โอ้
มันได้มา 15
โอ้ ปู่ได้ จากหันมาบัดนี้ปู่ก็ไปเอาอีก
เขาเอาไปอีก
โอ้ ไปเอาอีก ไปเอาซ้ำอีกงวดนี้
งวดนี้
งวดประจำวันที่ 1 เมษายนนี่บ่ปู่
แม่น
โอ้ งวดว่าหันได้ 32
32 เพิ่นให้บ่หลายโต นั่นเป็นภูมิของทหารเก่าจ้ะ
โอ้
โอ้ ภูมิทหารเก่า
เป็นนายทหาร ไปสามงวด
ไปสามงวด
งวดสองงวดหนึ่งเข้าสามโต
โอ้
สองงวดหนึ่งบาทเจ้าของที่เพิ่นอยากเอาเงิน
โอ้
นำคนมาเบิ่งจังคือเจ้าไป
เออ เออ เออ
อยากเอาเงินผู้ละร้อยละร้อย
โอ้ ไปเจ็บขา
อยากเจ็บขา บาดนี้
ครับผม
เบิ่งฟ้าแหล่ๆ มันบ่ถืก
เออ
โอ้ คันมี
บาดนี้เขาเลยเอาไปอีก พ่อใหญ่พด อยู่บ้านหนองบัวกันแจมนะ ไปนำกัน
ครับผมครับ
ดงสวรรค์
อืม
โอ้
เขาก็อยากให้ไปอีก แต่ว่ารถเราซ่อมบ่แล้ว
โอ้
พ่อใหญ่พ้น
ครับผม ครับ ครับ ทีมงานเคยไปเอานำกันนะ
แม่น
ครับ ไปเอาเลขหลายจนรถเสีย
แล่นจน
แล่นจนรถเสียบุกน้ำโพน้ำนั่นแหละ
แล่นจน แล้วงวดว่าหันแล้วก็ถืก
โอ้ ครับผม
แล้วของบ่เป็นคนปากไปไอ้แดงบ่บอกพี่บอกน้องผู้ใด
โอ้
แล้วก็ถืก
อักเอาบ่
อักเอา
32 เม็ดเดียว
32 ตัวเดียว งวดบางหันไปเอา งวดนี้มันเพิ่นก็ให้มาก
เออ
15 ตัวเดียวคือกัน
โอ้ ไปเอาแล้ว
ไปแล้ว ไปแต่มื้อวันพุธพู้น
โอ้ วันพุธแรกๆ พู้นนะ
แม่น
ต่องวดเลย
ต่องวด
เป็นจังไดปู่อยู่พุ้นอยู่บ่ได้บ่ปู่ คือได้ย้าย คือดังคักปานนั้นบ่
อยู่โนนสวัสดิ์
ครับผม
มันกะบ่แม่น เพราะว่ามันเป็นจังซี่
เออ เป็นไงปู่
สาเหตุว่าเขาสร้างหยังแล้ว
ปู่
เออ
อันคือ อันหมายว่าปู่ออกบ่อนหม่องหนึ่งเห็นไหม หม่องที่ปู่ไปอยู่ไหมนี่
อยู่ตรงไหน
กุดเผิ่งนี่ไง อ้นทับภูเผิ่งนี่
โอ้ อันนั้นมันเป็นสายธรรมยุต
โอ้
โอ้ คนละสาย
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 ปู่ก็เลยไปพักอาศัยอยู่ซื่อ
อาศัยอยู่ซื่อ
พักแรม
32 กับปู่ไปอยู่หั้นติได้
แม่น ไปอยู่หั่นน่ะ พ่อใหญ่อันนี้น่ะพาไปเอา
โอ้ แต่ว่าปู่ก็ไปพักอาศัยอยู่ซื่อ
อาศัยซื่อ
ได้งวดหนึ่งสองงวดปู่ก็ย้ายอีก
ย้ายนะ
โอ้ อยู่นิ่งบ่ได้แม่นบ่ปู่
บ่
อันจังซี่
อันนี้มันเป็นบ้านเจ้าของ
โอ้
โอ้ ปู่ย้ายกลับมาบ้านเกิดบ้านเมืองนอน
แม่น โอ้ อาจารย์เพิ่นอยากให้มาอยู่นำ แม่ออกคุ้มอยู่นำ
โอ้ เอาไป อันเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะปู่เนาะ อย่าจะฮ้อนๆ หอเด้อครับเว้ย
คนหลายได้ล่ะ
เออ
83 ปีนี่
พูดยังแข็งแรงอยู่ปู่
<laughs> ปู่บ่ในหลายดอก
ตามมองได้เข็ดแข็งแข็งนี่คือ
มักที่สุด
มักแฮงขนาด
พวกผูกคอตายนั่นต้นไม้มันบ่พลาด
โอ้ มันเคยได้เป็นบ่ปู่
เคยได้ประจำ เขาก็เอาไปจังซี่ล่ะ ส่วนหลายบางคน เขาก็ตัดเป็นค้อนมาคาแขน ก็มาเอามันก็ถืก
เออ
ก็ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
บ่ต้องไปนั่งเอาอยู่ต้นมันเลย
บ่ ตัดเอาค้อนคาแขนเขียนชื่อนามสกุลมันมา
โอ้
เขาก็เอิ้นมันมา เรียกวิญญาณมันมา มันก็ให้
ได้ตลอด โอ้ โอ้ โอ้
ศึกษามาแนวนี้โดยตลอดเนาะ
โอ้
เข้ามา
ปู่เรียนมาทางนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้ แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหานี่ติดตามตลอด
ยังบ่ลงคลิปให้ผู้ใด
โอ้ บ่ได้สนใจไผ คือหาเอาโดยเฉพาะกลุ่มปิดตัวนี้
ลูกศิษย์ลูกหาทางกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ถือ เขาก็ได้มาถวายผู้ละหมื่นผู้ละ 5,000 ตามอัธยา
โอ้
ครับผม
ไปนั่งสวดเอามันบ่ปู่หรือว่าจั่งใด
นั่งสวดเอา บ่โดนถามพ่อไหว
ที่ โอ้ ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อปู่
ว่าอยากมีต้น ต้นไม้ต้นไหนที่มีคนผูกคอตายแท้เนาะปู่เนาะ
แม่น
คือไปเอาอยู่หน้าโบสถ์ปราสาทบ่ตัวนึง โอ้ สุดนั้นก็จังคือกันเด้
เอาปู่ละ งวดว่าหัน 32 งวดนี้เพิ่นให้คือเก่า
ให้ 15
15
งามพร้อมปานพิมพ์เลข
ปานพิมพ์ไว้
ปานพิมพ์ไว้เลข 5 เลข 1
มันขึ้นมาเลยบ่ปู่
สวดแล้วมันก็ขึ้นรถ ก็ขอเพิ่นนั่นเนาะ ใส่วิชาขอเรียกวิญญาณมาแล้วก็
โอ้
ขอเพิ่นก็เขียนให้มา มาขอโชคขอลาภให้ลูกหลานจังซั่นที่เฮาก็เว้าตามอัธยาศัยที่เฮาเว้าน่ะ
โอ้ สิล่างคือเก่าบ่ปู่คิดว่า
มันก็เอานิยายบ่ได้ บางเทื่อมันก็ขึ้นบน บางเทื่อมันก็ลงล่าง
เพราะว่าว่าหัน 32 ล่างเนาะ โอ้ ปู่ฝันบ่บัดนี้ ปู่มาแล้ว
ฝันจำบ่ได้ดอก
โอ้ บ่
โอ้ แต่ว่าปู่นี่จำความฝันบ่ค่อยได้
บ่ค่อยได้แล้ว
ฝันอยู่แห่งลืมไปเลย ตื่นขึ้น
แต่ว่าส่วนมากก็สิคือจะเน้นไปนั่งเอาอย่างเดียว เออ คักเลยมันบ่ปู่ตัวนี้
มองเชือกผูกคอ พวกต้นไม้ที่มันผูกคอตาย เออ แหมมันจัง
โอ้ หม่องนี้คือประทับใจเลยแม่นบ่ปู่
สวดออกมาแล้วมันก็นั่ง นี่อำเภอเมืองสกลเนี่ย
เออ
บ้านกุดบัก บ้านดงบักไฟเนี่ย
โอ้
คือกันกับนั่งคุยกันได้จังซี่แหละ
โอ้
ชุดนั้นมันเพิ่นให้มาเท่าใด 25 บ่
ครับ
เออ
คือฮอดเด็กน้อยนักเรียนขอเงินแม่ไปโรงเรียนผู้ละ 5 บาท
โอ้
เบิดบ้าน
โอ้ ถือฮอดเด็กน้อย
โอ้ เด็กน้อยบ่เคยซื้อก็ซื้อ
ซื้อ
โอ้โห
นั่งสวดออกมานั่งคุยคือข่อยกับเจ้า
เออ เออ ปู่
แต่ว่าปู่ตบมันได้ มันตบขึ้นมาบ่ได้
โอ้ ปู่ตบฮอดได้
ตบหัวเข่ามัน
เออ เออ
เก่ง มันนั่งไกล
โอ้
มันขึ้นอำเภอเมืองสกล
ครับผม
โอ้
บ้านใหญ่แหละครับ ตำบลหมากไฟ
เอาว่าถืกหมดบ้านเลยแม่นบ่ปู่
ไฟถืกฮอดเด็กน้อยขอเงินแม่ไปโรงเรียนซื้อเลข 5 บาทก็
โอ้ ปาโท ปาโท อยู่โพดแต่ว่า
มันไปมาคักอีหลีได้พอไหว
ครับผม
เออ เอางวดนี้ 15 เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย บ่ต้องวิ่ง วิ่ง 5 โลด ล่างที่บทของนี่ของบ่มีฮากเนาะ
ครับผม มันเป็นไปได้เบิดเนาะปู่
เป็นไป มันจะกี่ออกบนออกล่าง กันว่าออก
ออกแค่
แน่นอน
โอ้ ไม่รู้ว่าจะบนหรือล่าง
เอาซื้อเลขก็ซื้อบนล่างนำ
เอาพี่น้องไปกลับพร้อมแห่งดี
แม่น ต้องกลับนะครับ ต้องกลับนำนะครับ 1551 ครับพี่ผม เพราะว่าเลขปู่นี่ คือบอกบ่ได้ว่าเป็นบนเป็นล่าง บางทีมันก็มาทั้งบนทั้งล่าง ตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่างก็มี ของปู่
พี่น้องเนาะ
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีครับผม
เราได้โชคได้มาพี่น้องเนาะ
ครับผม เดินทางมาไกลมื้อนี้สมอยู่ครับ เม็ดเดียว
เออ
สมกับเดินทางมาไกล
ฝากตอนเอฟซีครับ
เม็ดเดียวแข็งๆ เลยครับ เอฟซีครับผม
เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม